สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแม่หมอจะมาในหัวข้อนะคะ ข้อความนะคะจากบรรพบุรุษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภพชาติใดก็แล้วแต่ของคุณนะคะ ท่านมีอะไรอยากจะสื่อกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่ อย่างละสามใบนะคะ ทุกคน เป็นข้อความ RANDOM นะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ทุกคน ข้อความจากบรรพบุรุษของคุณไม่ว่าเขาจะเป็นบรรพบุรุษของคุณในชาติใดชาติหนึ่งก็แล้วแต่ โอเค สามใบนะคะ แล้วก็ไพ่กรีนวิชนะคะ อีก สามใบเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน เป็นสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอจะเป็นคำแนะนำนะคะ หรือว่าเป็น คำเสนอแนะนะคะ ทุกคนจากบรรพบุรุษของคุณ โอเค ข้อความนะคะ จากบรรพบุรุษถึงคุณเนาะ ในช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวแม่หมอให้ดูไพ่ ในช่วงเวลานี้นะคะ มันอาจจะมีช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของใครบางคน บางคนอาจจะแบบ ชีวิต พลิกผัน ชีวิตหักเห อะไรอย่างงี้ก็ได้ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งมันจะเป็นการที่คุณจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ จบจากสิ่งเดิมๆ จบ จบจาก จบจากพฤติกรรม รูทีนการใช้ชีวิตเดิมๆ ให้มันเป็น แบบใหม่ แบบ แบบใหม่ๆที่คุณอาจจะยังไม่เคยทำ หรือว่าคุณอาจจะยังปรับตัวไม่ค่อยได้ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ เป็นคนคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเจอประสบการณ์ เจอกราฟชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา บางทีคุณก็มีความเหนื่อยล้าบ้างในชีวิต แต่ว่าคุณก็มองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สวยงามของคุณนะคะ ต่อไป อันนี้สองรูปนี้คล้ายๆกันเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นคำว่า not a flame นะคะ creativity ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะไปสู่ คุณที่เป็นในรูปแบบรูปลักษณ์ใหม่ๆ เป็นคุณที่ มีความ new you อ่ะ new you นะคะทุกคน เหมือนกับว่าเป็นคุณคนใหม่ที่ คุณอาจจะยังไม่เคยได้เป็นมาก่อน หรือว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวคุณเองก็สามารถทำได้ ตัวคุณเองก็สามารถเป็นได้นะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีการ transform คุณจะเห็นผีเสื้อที่มันมีไฟอันนี้นะคะ ซึ่งมันหมายความว่าการครีเอทีฟของคุณ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆของคุณนะคะ จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณเองอาจจะยังคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการจินตนาการของคุณ การความคิดของคุณในช่วงเวลานี้ สิ่งที่คุณคิดจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่มันจะ อืม ประสบความสำเร็จสูงอะทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณลงมือทำนะคะ คิดแล้วก็ลงมือทำ มีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จสูง แล้วมันมีโอกาสที่มันจะพลิกชีวิตของคุณนะคะ ให้มันแบบ เป็นแสงสีทองอร่ามอะไรเงี้ยนะคะ เนาะ ใครที่กลัวในเรื่องของการลงทุน การลงทุนในการทำอะไรบางอย่างที่มันเกิดจากความคิดภายในของคุณในเชิงของงานครีเอทีฟ งานสร้างสรรค์ งานออกแบบอะไรบางอย่างเนี่ย คุณลงมือทำได้เลยนะ คุณไม่ต้องกลัวล้มเหลว คุณไม่ต้องกลัวว่า เอ๊ะ มันจะพลาดไหม มันจะไม่ work ไหม อะไรเงี้ย มันจะเจ๊งไหม อะไรเงี้ย ซึ่งไพ่ ending มาพร้อมกับ creativity เนี่ย เหมือนกับว่าทุกอย่างมันสามารถทำได้ใหม่เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าคุณจะล้ม ถึงแม้ว่าคุณจะผิดพลาดอะไรเงี้ย มันสามารถที่จะคิดใหม่ทำใหม่ได้เรื่อยๆค่ะทุกคน ตราบใดที่คุณยังมีไฟอยู่นะ Not a demon นะคะ Desire เป็นคนที่จริงๆแล้วลึกๆของคุณเนี่ย เป็นคนคนหนึ่งที่มีความทะเยอทะยาน มีความอยากได้อยากมีในสิ่งที่ตัวคุณเองอยากอยากจะได้ค่ะ บางคนอาจจะแบบอยากรวยนะคะ อยากมีเงินใช้ บางคนอาจจะแบบอยากมีเสน่ห์ อยากเป็นที่รักอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถทำได้ คุณสามารถเป็นได้นะ เพียงแค่ว่าคุณลองมอง มองหรือว่าคิดในเรื่องของสมมุติเป็นงานครีเอทีฟใช่ไหมคะ คุณก็ลองครีเอทีฟในสิ่งที่คุณคิดว่า เออ ฉันอยากที่จะประสบความสำเร็จในระดับนั้นน่ะ คุณลองคิดฝันให้ใหญ่ ฝันให้ยิ่งใหญ่เข้าไว้ค่ะทุกคน คุณอยากจะมีสมมุติว่าคุณทำร้านขนมอะไรเงี้ย คุณอยากจะมีสักสิบสาขาอะไรเงี้ย คุณ คุณลองคิดให้มันเว่อร์ๆไว้ก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวคุณค่อยๆลงมือทำไปทีละ step step เพราะแม่หมอคิดว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ เพราะมันดูจากไพ่ที่มันขึ้นมาค่ะทุกคน เหล่าบรรพบุรุษของคุณเนี่ยอาจจะอยากให้คุณแบบปลดล็อกพันธนาการอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะ แล้วเป็นตัวคุณอย่างที่คุณอยากจะเป็น คุณจะคิดอะไร คุณอยากทำอะไรให้คุณทำเลย เพราะว่าชาตินี้อาจจะหลายๆชาติที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้แบบประสบความสำเร็จใน ในเรื่องที่คุณอยากจะทำอะไรเงี้ย เพราะคุณอาจจะติดอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เร็วๆนี้คนในครอบครัวของคุณเหล่าบรรพบุรุษของคุณในทุกชาติที่ผ่านมาเนี่ย เขาอยากบอกให้คุณทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำเนาะ อยากจะทำไม่ต้องกลัวล้มไม่ต้องกลัวพลาดนะคะทุกคน เพราะว่าท่านคอยดูแลคุณ ท่านคอยปกป้องคุณ ท่านคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอเสมอนะคะ ต่อไปเรามาดูคำแนะนำกันนะคะทุกคน คุณได้คำว่า be นะคะ community นะคะ cooperation นะคะ sweetness นะคะ ผึ้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความขยัน ความอดทน เป็น เป็นผึ้ง ผึ้งเนี่ยก็คือทำ ทำงานกันเป็นฝูงนะคะ สร้างรังใหญ่ๆได้เนี่ย โดยแบบแต่ แต่ละตัวช่วยเหลือกันนะคะ เรียกได้ว่าคุณลองหา partner partner ที่คุณไว้ใจได้ partner ที่เขาเห็นคุณค่าของคุณ partner ที่เขามีความคล้ายคลึงกับคุณอะไรเงี้ย ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณลองหาข้อมูลเกี่ยวกับ partner เกี่ยวกับคนที่คุณอยากจะร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้วก็เรียกว่าให้คุณพยายามหา หาผู้คนมองหาสังคมอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้คุณเปิดโลกอะนะคะทุกคน เปิดโลกกว้างได้นะคะ โดยที่ตัวคุณเองลองหาประสบการณ์ ลองออกไปหาผู้คน ลองออกไปหา connection ตามงานต่างๆก็ได้นะทุกคนนะ ที่เขาจัดงานกัน สมมติว่าคุณอยากจะทำร้านขนมอะไรเงี้ย คุณลองไปงานแบบ เออ แฟรนไชส์ งานเปิดแฟรนไชส์ งานอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย แล้วคุณจะได้ข้อมูลมานะคะทุกคน ต่อไปค่ะ คุณได้อันนี้นะ เป็นตัวครกนะคะ แล้วก็เป็นตัวสากที่บดผสมเครื่องปรุงต่างๆไว้ใน ไว้ในถ้วยเดียวกันนะคะ เหมือนกับว่ามันมันเป็นการผสมผสานนะคะ เนี่ยคล้ายๆนี้เลยนะคะ ให้คุณมองหาสังคมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่ออะไร เพื่อให้ตัวคุณเองได้มีการผสมผสานความ ความรู้ของแต่ละคนมีความถนัดความเชี่ยวชาญต่างกันใช่ไหมคะทุกคน แล้วเวลาเรามา เรามาเจอกัน เรามาผสมกัน เรามาโค เรามาโคกันอะไรเงี้ย เรามา mix กัน เรามา match กันอะไรเงี้ย สรุปแล้วว่ามัน มันทำให้เกิดความแปลกใหม่ มันทำให้เกิดรสชาติใหม่ๆ สีสันใหม่ๆนะคะ แล้วมันจะทำให้ตัวคุณเองกับ partner ของคุณเนี่ย สามารถสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆได้ โดยที่บางทีคุณและเขาก็อาจจะไม่รู้ว่า เออ มันจะล้มเหลวไหม มันจะประสบความสำเร็จไหม แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณสองคนมีเป้าหมายเดียวกันในทิศทางไหน คุณอยากสร้างสรรค์อะไร คุณอยาก เออ คุณอยากให้คนทั่วๆไปมอง product คุณมองสินค้าคุณในรูปแบบไหน อะไรเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะอยากทำแบรนด์ก็ได้นะทุกคนทำแบรนด์สินค้าที่มันเป็นแบบเล็กๆนะคะ เป็นของตัวคุณเองอะไรอย่างงี้ก็ได้ คุณอาจจะหา partner ในเรื่องของ คุณอาจจะเป็นคนออกแบบ แล้วก็คุณอาจจะอยากหา partner ที่เป็นคนทำงานชิ้นนั้นให้คุณออกมาเป็นรูปแบบสามมิติก็ได้นะคะ Attra Gratitude Medicine The Burden อืม เห็นไพ่ใบนี้แล้วแม่หมอนึกถึงในศาสตร์ของแม่มดนะคะทุกคนในเรื่องของการใช้ลูกแก้วในเรื่องของการใช้หินในเรื่องของการใช้สมุนศาสตร์สมุนไพรอะไรบางอย่างในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของ ในเรื่องของการที่ทำให้คุณนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายหรือว่ามันจะเป็นในในเรื่องของ เอ่อ การทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเคลียร์พลังงานก็เกี่ยวข้องด้วย ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ อันนี้แม่หมอนึกถึงหินที่มัน ทุกคนเคยเห็นหินที่มันเป็นเอ่อ tower ไหมคะ อ่ะอันนี้เป็น tower ก็มีเห็นไหมคะ แล้วก็ในไอเนี้ยสัญลักษณ์กระดูกเนี่ยหมายถึงการ rebirth rebirth คล้ายๆอันนี้ค่ะทุกคนเนี่ย ending อันเนี้ยมันคล้ายๆกับ rebirth มันก็คล้ายๆกันในสัญลักษณ์ของหัวกะโหลก มันก็ว่ามันคล้ายๆกับ death อะทุกคนในเรื่องของการที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณรวมถึงผีเสื้อตัวนี้ด้วยสัญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงผีเสื้อตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน transform การเปลี่ยนแปลงตัวตนการเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมๆไปสู่วิถีชีวิตใหม่ๆการดูแลตัวเองมากขึ้นการ take care ตัวเองมากขึ้นการ เออใส่ใจกับสภาวะแวดล้อมมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะทำสภาวะแวดล้อมเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่น่าอยู่โดยการที่คุณแบบไปหา community นะคะไปหาผู้คนหรือว่าไปหาที่อยู่ที่แบบมันมัน healthy อ่ะทุกคนมันมันไม่ toxic อะไรเงี้ยนะคะ เนาะก็เป็นไปได้นะคะทุกคนหรือว่าบางคนช่วงนี้คุณอาจจะ สนใจในเรื่องของศาสตร์สมุนไพร สมุนไพรบำบัดอาจจะเป็นในเรื่องของการกินในเรื่องของการแบบ ใช้ใช้เพื่อ พลังงานก็ได้ใช้ในแนวพลังงานก็ได้เพราะบางคนเชื่อว่าโรสแมรี่เนี่ยมันมันช่วยในเรื่องของการ protect เนาะ protect การป้องกันคุณจากสิ่งไม่ดีต่างๆมีผีเสื้อกลางคืนด้วยนะคะมีในผีเสื้อกลางคืนจริงๆมันก็หมายถึง เอ่อความเชื่อเดิมๆก็ในในเรื่องของบรรพบุรุษเนาะ วิญญาณดวงวิญญาณบรรพบุรุษดวงวิญญาณที่เขายังห่วงคุณอยู่ที่เขายังรักคุณอยู่เขาคอย เขาคอยเวียนมาดูแลคุณเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็ จริงๆแล้วช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีการเคลียร์พลังงานตัวเองด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ใครที่เริ่มสนใจในเรื่องพลังงานของหินให้คุณลองหาหินที่มันเป็น tower ตั้งๆอะค่ะทุกคนบางคนอาจจะเป็น obsidian บางคนอาจจะเป็น clear quartz หรือว่าบางคนอาจจะเป็น อันนี้ก็ได้ค่ะทุกคนเนี่ยแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็น geode เหรอ ที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนที่มันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีผลึกผลึก cluster ข้างในอะค่ะอันนี้แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นซิทรินนะซิทรินช่วยในเรื่องของการกระตุ้นในในเรื่องของ กระกระตุ้นในเรื่องของเนี่ยทุกคนใน ความคิด ในความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตนะคะเป็นเป็นหินของพ่อค้าแม่ขายด้วยนะคะทุกคนในเรื่องของแบบใครอยากจะทำธุรกิจอะไรแล้วคุณแบบกลัวว่าตัวเองจะมีความความเฉื่อยเกิดขึ้นในในการทำงานอะไรเงี้ยคุณลองเอาหินอันนี้มาวางไว้ที่โต๊ะทำงานมุมใดมุมหนึ่งของคุณแล้วคุณอาจจะมีความแอคทีฟมากขึ้นก็ได้ นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจการดูดวงส่วนตัวเนาะแม่หมอยินดีมากๆเลยนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย